ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะม่อนนะคะ ก็ได้เติมเพชรทั้งหมด 1,000 กว่าเพชร
เพชรทั้งหมด 1,000 กว่าเพชร
นะคะ เพื่อดาบคาตานะ ถุยไม่ใช่ โอ้โถ ไม่มีใครค่ะ
โอเคไหนๆก็ได้ดาบคาตานะได้นู่นได้นี่ได้นั่นมาแล้วก็ประมาณนี้รับของไปแล้วกันเนาะอะไรเนี่ยอ๋อเกือบกดช่างมันเถอะก็วันนี้นะคะก็จะมาโอ๊ยก็จะมา
เอา XM8 หมดตู้ มันเหลือแค่3ช่อง <laughs> มันเหลือแค่นี้จริงๆ มันเหลือแค่นี้ มาสุ่ม XM8
3ช่องให้หมดเลย คือมึงไม่คิดจะออก M8 ให้กูเลยใช่ปะเออนั่นแหละช่างมันเถอะไปอีกอันนึง เชื่อดิว่าอันนี้ออกนั่นไง
ชิบหายเพชรไม่พอ
ชิบหายเพชรไม่พอ
ขอแก้ตัว
I'll put a little beat into you.
อีกรอบนะทุกคน <laughs> เขินนะเมื่อกี้ เขินนะ ฮัลโหล มา เติมเพชรเพิ่มแล้ว มา เอาหมดตู้เลยจบ อีกเขินเมื่อกี้จริงๆนะเขินจริงๆอะ ได้ XM8 เรียบร้อยแล้ว หมดตู้ <laughs> หมดตู้เช่นเคยจ้ะ ไม่พูดเยอะฉันหมดตู้อีกแล้ว ฉันนี่แบบเป็นสายหมดตู้มาก โอ้ย นี่ค่ะทุกคน เขินนะหมดตู้อีกแล้ว แล้วสองก็จะได้นี้ ไอ้นี่ก็ เดี๋ยวเรามาซื้อในไอ้นี่ก่อน ฉัน
จะสลับด้วย มันมีอะไรให้ซื้อบ้างอะชุดว่ายน้ำเอามาทำไม เออชุดว่ายน้ำเอามาทำไมอะในนี้ก็ยังไม่มีชุดที่อยากได้ก็คงจะมีแค่ของผู้ชายที่เราอยากได้ก็โอ๊ยที่เราอยากได้ก็คือจะเป็นไอ้นี่ หมดแม็กไป
เกลี้ยง เกลี้ยง ฉันพูดคำเดียวว่าเกลี้ยง มา อัพ XM8 ไปร่าง2จ้า อัพร่าง3ไม่ได้เหรอ ร่าง3มันได้อะไรโมเดลใหม่ โมเดลใหม่คืออะไร อ๋อ โมเดลเพิ่มหัวนิดนึง เพิ่มทำไมอ่ะ มันมีแค่กล่องเดียวจริงดิ ไม่เชื่อ มันมีแค่กล่องเดียว <laughs> มีแค่กล่องเดียว
I'll put a little beat into you.
โอเคถือว่าเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ XM8 ของเรา
ความจริงก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ ไหนๆ
แล้วก็ใส่เลยแล้วกัน ฉันมีปืน EVO ครบแล้วจ้ะ ท่าดาม <laughs> อะไรจะเปลือง
I'll put a little beat into you.
ตังขนาดนั้ น สวัสดีค่ะทุกๆคน
I'm the leader of the pack.
เลยนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเอารหัสโซฮอตเนี่ยมาซื้อ XM8 เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าเพชรยังไม่เข้าระบบนะ ต้องรอก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเติมไปก็คือ
นางบอกว่านางเหลือ4ช่องดู4ช่องที่นางเหลือคือกระเป๋าไอ้ร่มชูชีพแล้วก็ลิงอันอื่นแม่งได้หมดเลย โอเคแล้วก็ AM8 เดี๋ยวจะสุ่มหมด4ช่องเลยนะคะก็ นั่นแหละหน้าที่เปย์แล้วเหรอก็ประมาณนี้นะคะสิ่งที่นาง
อยากได้ก็คือ XM8 เดี๋ยวมาดูอาวุธนางก่อน นาง
มีปืน EVO แค่ สองกระบอกก็คือปืน UMP อันนี้ ยังไม่มีอันนี้นะ ยังไม่มีแค่อันนี้อันเดียวนะคะที่นางยังไม่มีส่วนปืน EVO อันอื่นก็คือไม่ว่าจะซองยาวสกาเอ๊ะมี3สีนะนี่ไม่มีซองยาว AM8 แล้วก็สกามีแค่ AK UMP แล้วก็ MP40 ที่นางมีเวล3เหมือนกันเลยเวล3หมดเลยเนี่ยแต่นางก็จะได้ XM8 นะเพราะว่า
ฉันก็ต้องสุ่มให้นางอยู่ดีป่ะ นี่ไม่ต้องไปซื้อผู้หญิงหรอกผู้ชายก็มีฝั่งผู้ชายทั้งนั้น นี่เดี๋ยวจะมาซื้ออุ้ยนางทำไมนางได้คุ้มจัง ทำไมแม่นางอ๋อแม่นางได้ลด 80% แหมคุ้มกว่ากูอีกไอวีน
I'm the leader of the pack.
เดี๋ยวเราไปรอเพชรเข้าระบบกันนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปรับดาบคาตานะให้นางก่อนนะ
นางก็บอกว่านางอยากได้ดาบคาตานะเซตนี้อยู่เหมือนกันนะอย่าไปเล่น โอ้ยเข้าเฟซนางสิมีคนทักมาเลยนะฮัลโหล
นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเอา AM8 นางให้จบไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน นี่
ส่งไม่ได้ไม่ต้องกลัวเพชรหมดหรอกกลัวอยู่นะกลัวไม่หมดกลางคันขึ้นมาทำไงเติมอีกรอบอ่ะ ได้ลิงมาซ้ำด้วยนะประเด็นอะแล้วก็แมวออกด้วยประเด็นอะ เออ นั่นไงกูว่าแล้วเพชรแม่งต้องหมด
กลางคัน ดูมัน กวนส้นตีน คลิปนี้เสียงกูหายงงมาก ก็คือเติมเพชรให้นางรอบนึงก็ คือก็เติมไปให้มันนั่นแหละ แล้วก็คือจบเลยนะ ได้ AM8 ทันทีเลยแบบจบแบบงงๆแบบจบแบบสวยๆ พอได้ AM8 ก็มาสุ่มไอตัวอัพเพิ่ม นางได้คุ้มกว่ากูแบบไอ แม่งคุ้มเกินบางที ก็นั่นแหละคุ้มกว่าง่ายๆ นั่นแหละไปอัพให้นางก่อนละกันจะได้ดีใจขึ้นมาหน่อย อัพแบบ จบเสร็จเรียบร้อย อัพร่าง3ไม่ได้ด้วย <laughs> มันอัพไม่ได้อ่ะจริง
I'm the leader of the pack.
ก็เหลือเพชรแค่ 200ประมาณนี้แหละแค่นั้นเลย นางมีปืนถาวรเยอะมากเลยนะ เอาจริงเยอะกว่ากูอีกอ่ะ จริงเยอะมาก แต่เติมแม่นะจุ๊บๆ ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโวยวายไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ฉันเติมให้แล้วถึงฉันจะเติมช้าแต่ฉันก็เติมนะฮัลโหล อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้บ้าเล่นเองลืมเองไอ้บักปอบ รับของให้นางรัวๆไปจ้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ